มิลินทปัญหา พหิรคถา ตอนที่ 2
วันหนึ่ง พระเจ้ามิลินท์เสด็จพระราชดำเนินออกนอกพระนคร ด้วยพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรขบวนจตุรงคินีเสนา อันมีพลพาหนะหาที่สุดมิได้ ในสถานที่ฝึกซ้อม โปรดเกล้า ให้จัดฝึกซ้อมหมู่เสนาที่ภายนอกพระนครเสร็จแล้ว พระองค์พอพระหฤทัยในการตรัสสนทนาด้วยลัทธิต่างๆ ทรงนิยมในถ้อยคำของมหาชนที่เจรจากัน ซึ่งอ้างคัมภีร์โลกยตศาสตร์และวิตันทศาสตร์ ทอดพระเนตรดวงอาทิตย์แล้ว ตรัสแก่หมู่อำมาตย์ว่า วันนี้ยังเหลืออยู่มาก เข้าเมืองจะไปทำอะไร มีใครที่เป็นบัณฑิตจะเป็นสมณะก็ตาม พราหมณ์ก็ตาม ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นคณาจารย์ แม้ปฏิญาณตน ว่าเป็นพระอรหันต์ผู้รู้ชอบเอง ที่อาจจะสนทนากับเราบรรเทาความสงสัยเสียได้บ้างหรือไม่ เมื่อพระเจ้ามิลินท์ตรัสถามอย่างนี้แล้ว โยนกอมาตย์500ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นพระมหาราชเจ้า มีศาสดาอยู่6ท่านคือ ปุรณกัสสปะ มัคคลิโคสาร นิครนทนาถบุตร สัญชัยเวลัฏฐบุตร อชิตเกตกัมพล ปกุฏกัจจายนะ ได้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นคณาจารย์ เป็นคนที่มีชื่อเสียง ปรากฏมีเกียรติยศว่าเป็นดิษฐกร คือผู้สอนลัทธิแก่ประชาชน คนเป็นอันมากนับถือว่ามีลัทธิอันดี ขอพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปสู่สำนักของท่านทั้ง6นั้น แล้วตรัสถามปัญหาบรรเทากังขาเสียเถิด ครั้นพระองค์ได้สดับอย่างนี้แล้ว จึงพร้อมด้วยโยนกอมาตย์500ห้อมล้อมเป็นราชบริวาร ทรงลดพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักปุรณกัสสปะ ทรงปฏิสันถารปราศัยกับปุรณกัสสปะพอให้เกิดความยินดีแล้ว ประทับณสถานที่ส่วนข้างหนึ่งแล้ว ตรัสถามว่า ท่านกัสสปะ อะไรรักษาโลกอยู่ ปุรณกัสสปะทูลตอบว่า แผ่นดินแลมหาราชเจ้า รักษาโลกอยู่ พระเจ้ามิลินท์จึงทรงย้อนถามว่า ถ้าแผ่นดินรักษาโลกอยู่ เหตุไฉนสัตว์ที่ไปสู่อเวจีนรกจึงล่วงแผ่นดินไปเล่า เมื่อพระเจ้ามิลินท์ตรัสถามอย่างนี้แล้ว ปุรณกัสสปะไม่อาจฝืนคำนั้น และไม่อาจคืนคำนั้น จึงก้มหน้านิ่งหงอยเหงาอยู่ ลำดับนั้นจึงเสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักมัคคลิโคสาร และตรัสถามว่า ท่านโคสาร กุศลกรรมและอกุศลกรรมมีหรือไม่ ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีแล้วและทำชั่วแล้วมีหรือไม่ มัคคลิโคสารทูลตอบว่า ไม่มี มหาราชเจ้า ชนเหล่าใดเคยเป็นกษัตริย์อยู่ในโลกนี้ ชนเหล่านั้นแม้ไปสู่ปรโลกแล้วก็จะเป็นกษัตริย์อีกเทียว ชนเหล่าใดเคยเป็นพราหมณ์เป็นแพศย์เป็นศูทรเป็นจัณฑาลเป็นปุกุสะอยู่ในโลกนี้ ชนเหล่านั้นแม้ไปสู่ปรโลกแล้วก็จะเป็นเหมือนเช่นนั้นแล จะต้องการอะไรด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรมเล่า พระเจ้ามิรินทรงย้อนถามว่า ถ้าใครเคยเป็นอะไรในโลกนี้ แม้ไปสู่ปรโลกแล้วก็จะเป็นเหมือนเช่นนั้นอีก ไม่มีกิจที่จะต้องทำด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรม ถ้าอย่างนั้น ชนเหล่าใด มือขาดก็ดีเท้าขาดก็ดี หูหรือจมูกขาดไปก็ดี ในโลกนี้ ชนเหล่านั้นแม้ไปปรโลกแล้ว ก็จะต้องเป็นเหมือนเช่นนั้นอีกนะสิ เมื่อพระเจ้ามิลินตรัสถามอย่างนี้แล้วมัคคลิโคสารก็นิ่งอั้น ครั้งนั้นพระเจ้ามิลินทรงพระราชดำริว่า ชมพูทวีปนี้ว่างเปล่าทีเดียว ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งสามารถเจรจากับเรา บรรเทาความสงสัยได้ คืนวันหนึ่ง ตรัสถามอมาตย์ทั้งหลายว่า คืนวันนี้เดือนหงายน่าสบายนัก เราจะไปหาสมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดดีเนาะ เพื่อจะได้ถามปัญหา ใครเนาะจะสามารถเจรจากับเราบรรเทาความสงสัยเสียได้ เมื่อพระเจ้ามิรินตรัสอย่างนี้แล้ว อำมาตย์ทั้งหลายได้ยืนนิ่งแลดูพระพักตร์อยู่ สมัยนั้นสาคลราชธานีว่างเปล่าจากสมณพราหมณ์และคฤหบดีที่เป็นปราชญ์ถึง12 ปี เพราะพระเจ้ามิลินได้ทรงสดับว่า ในที่ใดมีสมณพราหมณ์หรือคฤหบดีที่เป็นปราชญ์ ก็เสด็จพระราชดำเนินไปตรัสถามปัญหากับหมู่ปราชญ์ในที่นั้น หมู่ปราชญ์ทั้งปวงนั้นไม่สามารถจะวิสัชนาปัญหาถวายให้ทรงยินดีได้ ต่างคนก็หลบหนีไปในที่ใดที่หนึ่ง ผู้ที่ไม่หลีกหนีไปสู่ทิศอื่นต่างคนก็อยู่นิ่งๆส่วนภิกษุทั้งหลายไปสู่ประเทศหิมพานต์เสียโดยมาก สมัยนั้นพระอรหันตเจ้าร้อยโกฏ อาศัยอยู่ที่พื้นถ้ำรักขิตคูหาณเขาหิมพานต์ ในการนั้นพระอัสสคุตเถระเจ้าได้สดับพระวาจาแห่งพระเจ้ามิลินด้วยทิพยโสต ก็คือหูทิพย์ ก็คือหูที่ได้ยินเสียงไกลได้ดุจหูเทวดา แล้วจึงนัดให้ภิกษุสงฆ์ประชุมณยอดเขายุคันธรแล้ว ถามภิกษุทั้งหลายว่า อาวุโส มีภิกษุองค์ใดสามารถจะสนทนากับพระเจ้ามิลิน ดับความสงสัยของเธอเสียได้บ้างหรือไม่ เมื่อพระเถระเจ้ากล่าวถามอย่างนี้แล้วพระอรหันต์เจ้าร้อยโกฏนั้นก็พากันนิ่งอยู่ พระเถระเจ้าถามอย่างนั้นถึง2 ครั้ง3 ครั้ง ต่างองค์ก็นิ่งเสียเหมือนอย่างนั้น พระเถระเจ้าจึงกล่าวว่า อาวุโส ในดาวดึงส์พิภพพิมานชื่อเกตุมวดี มีอยู่ข้างปราจีนทิศ แห่งไพชยันตปราสาท เทพบุตรชื่อมหาเสนได้อาศัยอยู่ในทิพยพิมานนั้น เธอสามารถจะสนทนากับพระเจ้ามิลินดับความสงสัยของเธอได้ ลำดับนั้นพระอรหันตเจ้าร้อยโกฏนั้น จึงหายพระองค์จากเขายุคันธร ไปปรากฏขึ้นในดาวดึงส์พิภพ ท้าวสักกรินเทวราช ได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุทั้งหลายนั้นมาอยู่แต่ไกล จึงเสด็จเข้าไปใกล้ ทรงถวายอภิวาทพระอสุคตเถระเจ้า ประทับยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เป็นการความเคารพแล้วตรัสถามว่า พระภิกษุสงฆ์มากันถึงที่นี่เป็นหมู่ใหญ่ ข้าพเจ้าได้ถวายตัวเป็นอารามิกบุรุษ ของพระภิกษุสงฆ์ไว้แล้ว ท่านจะประสงค์ให้ข้าพเจ้ากระทำกิจใดหรือ พระเถระเจ้า จึงถวายพระพรว่าดูก่อนมหาราช ในชมพูทวีปมีพระเจ้าแผ่นดินในสาคลราชธานีพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเจ้ามิลิน เป็นคนช่างตรัสซักถามด้วยข้อความในลัทธิต่างๆ อันใครๆจะโต้ตอบครอบงำให้ชนะนั้นได้โดยยาก เขากล่าวยกว่าเป็นยอดของเดียรถีเจ้าลัทธิเป็นอันมาก เธอเสด็จเข้าไปหาภิกษุสงฆ์แล้ว ตรัสถามปัญหาด้วยวาทะ ปรารภทิฏฐินั้นเบียดเบียนภิกษุสงฆ์ให้ลำบาก ท้าวสักกรินเทวราช ตรัสบอกพระเถระเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้ามิลินนั้นจุติไปเกิดในมนุษย์โลกจากที่นี้เอง เทพบุตรชื่อมหาเสนซึ่งอยู่ในพิมานชื่อเกตุมวดีนั่นแน่ สามารถจะสนทนากับพระเจ้ามิลินนั้นดับความสงสัยของเธอเสียได้ เราจงมาพากันไปอ้อนวอนขอให้เธอไปเกิดในมนุษย์โลกเถิด ครั้นตัดอย่างนี้แล้วเสด็จตามพระภิกษุสงฆ์ไปถึงเกตุมวดีพิมานแล้ว ทรงสวมกอดมหาเสนเทพบุตรแล้วตรัสว่า แน่ เจ้าผู้นิรทุกข์ พระภิกษุสงฆ์ท่านอ้อนวอนขอให้เจ้าลงไปเกิดในมนุษย์โลก มหาเสนเทพบุตรทูลว่า ข้าพระองค์ไม่พอใจมนุษย์โลกที่มีงานการมากนัก มนุษย์โลกนั้นเข้มงวดนัก ข้าพระองค์จะเกิดสืบๆไปในเทวโลกนี้เท่านั้น กว่าจะปรินิพพาน ท้าวสักกรินเทวราชตัดอ้อนวอนถึง2 ครั้ง3 ครั้งเธอก็มิได้ทูลรับเหมือนดังนั้น พระอสุคตเถระเจ้า จึงกล่าวกับพระมหาเสนเทพบุตรว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ เราทั้งหลายได้เลือกตรวจดูตลอดทั้งโลกมนุษย์ทั้งเทวโลก นอกจากท่านแล้วไม่เห็นใครอื่นที่จะสามารถทำลายล้างทิฏฐิของพระเจ้ามิลิน แล้วยกย่องพระศาสนาไว้ได้ พระภิกษุสงฆ์จึงได้อ่อนวอนท่าน ขอท่านผู้สัตบุรุษ จงยอมไปเกิดในมนุษยโลกแล้ว ยกย่องพระศาสนาของพระทศพลเจ้าไว้เถิด เมื่อพระเถระเจ้ากล่าวอ้อนวอนอย่างนี้แล้ว มหาเสนเทพบุตรทราบว่าเธอผู้เดียวเท่านั้น จะสามารถทำลายล้างทิฏฐิของพระเจ้ามิลินแล้ว ยกย่องพระศาสนาไว้ได้ จึงมีใจยินดีชื่นบาน ได้ถวายปฏิญาณรับว่าจะลงไปเกิด